สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไก่ วันนี้ไก่มารับรถนะคะจากเอ่อพี่เกิ้ลรบกวนสอบถามนะคะเอ่อตอนนี้ไก่ประกอบอาชีพอะไรคะ
เอ่อรับจ้างทั่วไปครับส่งส่งน้ำ
รับจ้าง โอเคค่ะ รับจ้างทั่วไปนะคะ ส่งน้ำเนาะเอกสารยุ่งยากไหมคะไก่
ไม่ครับ
ไม่เนาะอ่าวันนี้มารับรถเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ฝากไก่แนะนำเพื่อนๆที่สนใจมาออกรถที่โชว์รูมรถโฟกัสสาขาวงเวียนกรมประชาค่ะ
ก็ฝากมาดูรถได้ครับ
โอเค
รถรถดีครับออกง่ายครับ
โอเคค่ะ รถดีออกง่ายนะคะ วันนี้ขอบคุณไก่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ออกรถกับโฟกัสง่ายนิดเดียว
โฟกัสง่ายนิดเดียว
เย้ บ๊ายบาย
ออกรถกับโฟกัส ง่าย นิดเดียว
เอกสารไม่ยุ่งยากซื้อคนเดียวไม่ใช่คนค้ำอนุมัติไวภายใน สาม ชั่วโมง เดลิเวอรี่ส่งฟรีถึงบ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามข้อตกลงของบริษัทและธนาคารกำหนด